สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ด กำลังลงคลิปยาวรอบแรกของปีหกแปดพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะเด้ออย่าลืมกันเด้อพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องลุงพานาอาผู้สุผู้สุคนครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเพิงแล้วก็คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อครับผม วันนี้ก็พอกันในเสาร์วันที่ยี่สิบสามเมษายนครับสองห้าหกแปดครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าบ้านสังหอมครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่มื้อนี้ ไปลุ้นกันครับผม
พี่น้อง
จุ่มแหลกแหกหมานครับพี่น้องเฮ็ดหยังแม่น้ำมนต์
สามดอกเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง
เพิงเหลืองเพิงขี้เหม็นแล้วแต่ผู้เอื้นครับ
แม่นค่ะ โอ้ยเป็นขาว งามขนาด
มาคือเห็ดเพิงเขาหน่อยแท้
ผึ้งเหลืองผึ้งเหลือง
อุ้ยสามดอกครับพี่น้อง
อีกดอกนึง ไป
แต่ว่าบ่หมู่บ่ใหญ่เนาะ
ไป แม่นค่ะ
ไปพี่น้อง
เลาะเลาะหามึง
เลาะเบิ่งอีกครับผม พออีกครับพี่น้อง
สองดอกพี่น้อง
ปุ้ย
อ๋อ
ตัวนั้นงามเนาะ
แม่นค่ะ
นี่อีกครับ
ยังตะมุตะมิพี่น้องโอ้ย ว้ายตัวนี้งามแฮะ
อุ้ย ดอกตันแห้งครับดอกนี้
ตันตันพี่น้อง
แสดงว่า เพิ่นกำลังโผล่ครับพี่น้องครับ
ได้ตองยังหนาพี่น้อง
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผม เพื่อได้เติมกันครับ กำลังสีย่างหนีครับพี่น้องหันมาเห็นพอดีครับ
บ่ได้เปิดหาพี่น้อง
หลายดอกอยู่ครับพี่น้องเอาเลยแม่น้ำมนต์
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เป็น แสดงว่าเป็นโซนของเพิ่นครับพี่น้องเอาตัวใด
แม่นค่ะเอาทางนี้ก็
เอาทางนั้นบ่
แม่น้ำมนต์นั่นยางเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ด
นี่ครับพี่น้อง
บ่ได้เก็บเห็ด
แม่นครับ
ยางจนว่า กำลังมาได้เก็บนี่
ตัวคุณคือสิทายบ่ถึงเดี๋ยวเจ้าเก็บเอาเลย <laughs> มันค่าต้นไม้ครับพี่น้องเข้าไปบ่ถึงครับ นี่มาเก็บใกล้ๆกันนี่บาดนี้พี่น้องนี่ครับผม นี่ก็แม่นครับ
อุ้ย
ของแท้ นั่นอีกดอกหนึ่งเด้อ
อืม เก็บตัวนี้ก่อน อุ้ยงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับพี่น้องครับจุ่มนี่
เห็ด เห็ดยังสดแห้ง
เต็มกำมือพอดีครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ก่อน
เก็บอย่างในจักน้อยครับ เครือไม้ต้นไม้หลายครับผม
โอ้ยหมานแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ดอกงามๆครับ
หนอนมันเฮ้ย
นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อึบ อุ้ย ดอกพอดีเลยครับผม ตักเต็มซ้อนหนึ่งพอดีครับ โอ้ยแม่น้ำมนต์เปิดไว้ถ่าจุ่มนี่ครับพี่น้อง
สามดอกพี่น้องสี่ดอกหน่อย
จังแห้งครับโอ้ดอกสดแห้ง
อืม โอ้ทางคุณก็มีอีก
ทั้งคนอีกบ่
เลย
ค่อยๆไปครับพี่น้องยันเหยียบพ้นอยู่ใต้ใบตองครับผม สองดอกครับพี่น้อง หาไว้บ่ได้ครับใบตองหนาครับ
บ่เปิดใบตองบ่เห็นพี่น้อง
แม่นครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เทื่อมีอีกครับผม พออีกสองดอกครับพี่น้องใหญ่ใหญ่กว่าเก่าครับบาด
อู้ ดอกใหญ่ตัวนี้พี่น้อง อุ้ย
ถือกินหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังงามอยู่เนาะ
แม่นค่ะนี่อีกดอกนึง
อุ้ยดอกนี่
เพิ่นลี่
อุ้ยขาเพิ่น
เพิ่นลี่ ลี่ก็บ่พ้นสายตาอุ้ย
อุ้ยขาพี่น้อง คักแห้งครับผม อุ้ยดอกงามแห้งครับ
แขนอันตันเลยพี่น้องเอ้ย
เอา ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เฮ็ดอีกครับพี่น้องครับ เฮ็ดหยังนี่
น่าสิเป็นเห็ดผึ้งกระเบา
ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
แม่นนั่น
แล้วแต่ผู้เอิ้นเนาะ
แม่น
แต่
อยากแห้งๆแน่พี่น้องดินเริ่มแห้งแล้ว
ส่วนมาก เห็ดเผิงกระเบาครับพี่น้อง มีข้างหลังอีกด้วยครับผม นี่อีกสองดอกครับพี่น้องครับ แกงแซ่บคือกันครับ
หวานคือกันเห็ดอันนี้
เอ้าแมงจีนูนใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม <laughs>
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่เด้
นี่จีนูนสางพี่น้อง
แมงจีนูนสร้างครับพี่น้อง
เอาไปไว้ลูกสาว
<laughs> เห็ดก็ได้จีนูนก็ได้เอ้าโอ้นี่ดอกหนึ่งโอ้ย สองคุณนะพี่น้อง
เยอะมาก
นี่ครับผม มันมาพ้อเห็ดบดดินแหละครับพี่น้อง นี่ครับผม อยู่น้ำแม่น้ำมูลก็มีครับ นี่ครับ เอาเก็บเลย
กำลังพี่น้องกำลัง
กำลังโผล่ครับพี่น้องโซนนี้
แต่ว่าดอกงามแฮงเด้อพี่น้อง
ดอกกำลังงามๆครับ
หาเบิ่ง
นี่อู้เป็นเงาเลยบัดนั่นได้เบิดเงาครับพี่น้อง งามๆครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้มาทันพลใบตองดีสำเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้อง นี่หน่อยแน่ๆก็มีครับพี่น้อง
เลือกเอา
เลือกเอาแต่อันใหญ่เพิ่นครับเอาติดไว้ก็ได้ซุปมันนี่ <laughs> เอาบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดเพิงไว้ครับพี่น้อง
สองดอกพี่น้องสามดอก
สามดอก
ได้อยู่
ดอกแข็งอยู่บ่
แม่นนั่นได้อยู่
แกงแซ่บคือกันครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ขมแซ่บตั้งแต่ขมซอยจุก็ยังแซ่บเนาะพี่น้องขมแกงเห็ดนั่นสุดยอดอยู่แล้วครับ
น่ะ ได้อยู่รุ่นนี้ได้อยู่ออกก็ออกเป็นแป้นพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ออกเพิ่นออกบ่หลาย <laughs> เฮ้ยเนาะว่าพอหมู่ใหญ่ๆคือหมู่เพิ่นกำลังจมว่าบ่มีหมู่มีพวกพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะแน่เอามือเคลียร์ถือกล้มแล้วก็มีเอาเอาซุมพี่ก่อนอู้พ้อหมู่เพิ่นละบัดนี้พี่น้อง
มา
เอาแกงแต่เพิ่นก็แซ่บอยู่ดอกครับบาดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเป็นจุ่มเลยครับผม
เหงาเลยบาทนี่พุ่นน่ะโอ้ย
อุ้ยเต็มมือครับพี่น้องเงาเดียวบ่มั่วย่างหนีตอนแรกเห็นหน่อยๆเนาะ
ไฟไหม้พี่น้องหม้องนี้
ไฟไหม้โพนครับนี่อีกสองครับพี่น้องหรือสิเอาดอกนั้นก่อนบ่
เอาตัวนี้ก่อน
เอานั่นก่อนก็ได้เอา
ได้ล่ะ
มันก็แนมยากแน่ครับพี่น้องอุ้ยขาเพิ่น
ได้ล่ะ ท่านเฒ่าเด้อพี่น้อง
ปาด
น่ะ
ขาบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ตัวนี้
สองดอกครับบัดสีกับใบตองสีเดียวกันครับผม
<laughs>
แนมยากครับเอ้าคือสิได้แกงแต่เพิ่นอยู่ครับนึกว่าบ่มีหมู่
ย่างเลยแบบนี้
<laughs> สิย่างออกจากโพนแล้วครับไปครับพี่น้องนั่นกำลังสิย่างหนีแม่น้ำมนต์เอิ้นไว้ครับพี่น้อง <laughs>
โอ้มานบัดสิเมื่อได้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ใกล้สิฮอดรถ
ใกล้สิฮอดรถแล้วบัดนี้
นี่อีกครับพี่น้องพูนอีกครับ จื่อไว้เด้อบาดนี้โพนนี่
<laughs> ชื่อไว้ก็จะเป็นหยังพ่นแคมทางพี่น้อง
โพน โพนไฟไหม้
<laughs> พ่นไฟใหม่แคมทาง
อ่าเห็ดเฮาก็เป็นเห็ดเฮาเนาะพี่น้อง
ที่มันไผมันมันแล้วพี่น้อง
เอ้าก่อนสิกลับไปหารถก็เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิ่งห่มเห็ดบดดินอีกจักคราวครับพี่น้องครับ อยู่ฝั่งพุ่นครับผม พาพี่น้องเข้าเบิ่งห่มเห็ดบดดินก็บ่ทันออกครับพี่น้อง บ่เห็นครับผม เลาะพุ่นละครับเลาะไปเรื่อยๆจนกว่าสิฮอดจุดจอดรถพุ่นละครับผม มาฮอดหม้องจอดรถแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่าหมานส่ำใดครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ นี่กระต่ายใหญ่ครับพี่น้อง
เห็ดเผิงหวายเห็ดเผิงกระเบ้าพี่น้อง
เห็ดเผิ้งกระเบาที่เอิ้นเห็ดเผิ้งกระเบาคือ เพิ่นคล้ายๆหมากกระเบาครับพี่น้อง
ซิม <laughs> แม่
<laughs> คล้ายๆหมากกระเบาสุกเนาะ อันนี้กระต่ายน้อยครับผม
เห็ดบดดินเห็ดขี้มินเห็ดเผิงเหลืองนั่นแหละค่ะแล้วก็เห็ดเผิงแดงนิดหน่อย
เห็ดเผิ้งเผิ้งแดงอยู่ข้างล่างหน่อยนึงเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
แม่
ถือว่าหมานครับพี่น้องคันแม่นเอาร่วมกันก็เต็มตาพอดีครับพี่น้อง อันนี้แยกไว้ครับ แยกชนิดเพิ่น มันจังล้างใส่กันจังบ่ม่วนครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผมมื้อนี้ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิได้โก้โค้งกลับลงเมื่อบ้านแล้วครับผมก็ได้เวลาแล้ว เวลาก็สวยแน่แล้วครับพี่น้อง สิได้กลับโค้งลงมาบ้านแล้วครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ